นั่น ว่าสิ ขอที่ขอที่ สวัสดีครับผมมูดี้นะครับคลิปนี้ผมมีเรื่องสำคัญนะครับที่อยากจะเฮ็ดอยู่เรื่องนึงนะครับผมก็เลยอยากจะบันทึกเรื่องเล่าเนี่ยนะครับไปในช่องนี้นะครับเวลาลูกเขาใหญ่ขึ้นมาครับเขาจะได้มาเห็นที่ไปที่มาของของเรื่องนี้นะครับนั่นก็คือ ผมอยากได้ที่สักแปลงนึงนะครับไว้สร้างบ้าน แต่ปัญหาของเรื่องนี้ก็คือผมจะต้องไปขอนะครับพื้นที่แปลงเนี่ยที่จะสร้างบ้านเนี่ยกับแม่เมียครับก็คือกับแม่ยายเนาะ ไอ้มันบ่ได้ยากครับไอ้ขอที่สร้างบ้านน่ะแต่มันยากตรงที่ว่าที่นั่นนะครับผมอยากให้เพิ่นโอนเป็นชื่อผมเลยนะครับด้วยความที่ผมเนาะบ่แม่นลูกไงครับผมเป็นแค่เขยหรือว่าผู้มาอาศัยนั่นแหละแล้วคราวนี้เพิ่นต้องโอนที่พื้นนั้นให้ผมนะครับ บ่รู้ว่า จะเป็นจังไดนะครับ ก็ด้วยความที่ผมอ่ะแต่งงานกับเมียเนี่ยมาหกปีแล้วครับมีลูกนำกันอยู่สองคนนั่นแหละพอเขาใหญ่ขึ้นมาแล้วผมก็อยากมีบ้านเป็นของเจ้าของนะครับแต่เขาเนี่ยในการยื่นสร้างบ้านนะครับเขาก็เข้าใจกันอยู่ว่าการที่สร้างบ้านหลังนึงเนี่ยเขาบ่ได้เอาเงินก้อน เงินเป็นแสนเป็นล้านไปซื้อไปซื้อบ้านไปสร้างบ้านอยู่แล้วครับผมก็ต้องผ่านการการกู้เนาะ นั่นแหละผมต้องผ่านการกู้อยู่แล้ว ถ้าเนี่ยในการยื่นเอกสารกู้อย่างเงี้ยถ้าให้จะให้มันง่ายขึ้นก็คือที่พื้นนั่นน่ะต้องเป็นที่ของผู้ที่จะยื่นกู้ครับก็คือเป็นกรรมสิทธิ์ของผมซึ่งผมอ่ะเป็นยังเป็นพนักงานบริษัทอยู่แฟนผมหรือว่าเมียผมนี่บ่ได้เฮ็ดงานแล้วนะครับนั่นแหละครับต้องไปขอเบิ่งเพิ่นให้บ่ให้กะก็เป็นสิทธิ์ของเพิ่นครับอันนี้เฮาบ่ได้โกรธอยู่แล้วถ้าบ่ให้ขั้นตอนมันก็ก็สิสร้างคือเก่าแหละแต่ว่ามันก็สิยากจักหน่อยนะครับแต่ถ้าเพิ่นให้มันก็จะง่ายไปเลยนะครับผมก็จะเฮ็ดได้ง่ายไปเลยยื่นกู้ได้ง่ายขึ้น เบิ่งไว้เด้อลูกนี่ละที่ไปที่มาของบ้านหลังนี้นะ เดี๋ยวพอต้อง ไปขอกับยายแล้วนะครับว่าเพิ่นจะให้บ่ให้ก็ขึ้นอยู่กับเพิ่นแล้วเป็นกำลังใจผมเด้อครับ <laughs> ไป ไปครับ <laughs> ตื่นเต้นอยู่เลย นั่นอยู่ อันนี้พ่อครับ แม่เด้พ่อ
ไม่ร่วงมาใส่ เงินนี่คำ
อ๋อ
ที่จะต่อย
ว่าสิมีเรื่องเว้านำ เดี๋ยวไปหาแม่ บ้านยายคำ <laughs> เดี๋ยวไปนำเพิ่นก่อน ได้เลยครับ
ในบ้านนี่นอนยังสิบ่แห้งอยู่ในอยู่หน้า
ผักสวนผัก สวัสดีครับ <laughs> อืม โอ้ขนาดผักปลูกหน้าบ้านนี่นี่ พ่อเอื้อนแม่ ครับ
พ่อจะเจ้าจี
มาฮอดเอ่อมื้อเช้าเลยครับ ออกมาแต่ตีสามหมดนะครับ
คือบอกอีน่า
เฮ้
คือบอกอีน่าเฮ็ด
เฮ็ดหยัง
จักเดี๋ยวเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังแม่
บ่เฮ็ดหยังแล้ว
อิหยัง
ว่าสิมานั่น ว่าสิ ขอที่ขอที่ ขอที่ ขอที่เนี่ย สร้าง เรือน
สร้างบ้าน
แม่น จักแปลงบ่รู้ว่าแม่จะให้ไสแล้วเพราะว่า
แป้งมันบ่
ก็
บ่
อยากสร้างแล้วแหม
คือบอกบอกกับพ่อ
เพราะว่า นี่ดีก็เว้านำกันนี่ดิเพราะว่ามันต้องโอนโอนที่เป็นชื่อมุดนี่แหม
มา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  อืม
เพราะว่ามันต้องเฮ็ดเรื่องยื่นกู้แม่นบ่ล่ะ
บ่เออหมดแหม่สิยืมมันบ่สิยืมเงินมันบ่
ที่ยืมเงินไป
ยืมเงินบริษัท
ธนาคารอ๋อแม่น
อืม
ก็เฮ็ดเรื่องกู้แหละธนาคารเพราะว่า
เป็นตาไว้บ่ลูก
มันก็ไหวมันก็ไหว มันทดสอบมา ปีนี้เป็นปีที่แบบทดสอบสุดๆแล้วไหมแม่
เพราะย่านแม่ว่าย่านบ่แม่นหยังดอกย่านว่าเกิดเจ้าของหาให้เขาบ่ได้
โอ้ยได้อยู่
ได้อยู่หันได้ก็บ่ยาก
ไหนมันจะให้ตรงไหนครับนี่
ก็สิให้แปลงกันต้นบ่ต้อง
แปลง
เออแปลงกันต้นต่อกันดูตัวลูก
ก็เห็นว่า
นี่แปลงมัน
อืมมันมันมันมาฮอดซื้อ
จากทางเราไป
ไปพุ่นแม่นเบิด
นี่มันลัดเข้ามานี่
เพราะว่าจังสิอยู่ใกล้กันนะ
ครับที่มุดเบิ่งไว้มันสามห้องนอนสองห้องน้ำ
เฮ็ดแบบเฮ็ดแบบทั้งกลางกว้างๆบ่
ครับ
บ่ต้องเฮ็ด นั่นหลายเฮ็ดห้องนอนแค่ สองแล้วก็ซุมนั้นก็เฮ็ดเป็นเดินเลยจังซี่แหม
อืมแสดงว่าได้อยู่แม่นบ่นี่
ได้
เฮ็ดพ่อให้แนะนำเฮ็ดเป็นช่วงไทยเด้อเฮ็ดเงินมันถึงสิต่อได้
ทรงปัญญาจั่งซี้บ่
ถ้าช่วงมันยานี่มันต่อบ่ได้
เอาบ่ได้บ่
บ่
นี่เด้เมษาพฤษภานี่เด้มันจะเริ่มเลยจะเอาเลย
เออแต่เออได้ ใบที่นี่ใบที่แปลงนี่
อันนู้ดีมันก็ใหญ่แล้วเนาะ เปียกน้องดาก็ใหญ่แล้วจั่งซี้ก็อยากอยากฟ้าว
แม่ก็สินั่น
ฟ้าวออก
หาตื้มให้คือกันบ่แม่นสิแต่โตเฮ็ดดอก แม่ก็สิหา สมทบคือกันเพราะว่าลูกทุกคน
โอ้ได้ครับได้ครับลุง
ได้แม่ให้คือเก่าน่ะ
ครับ
เป็นซื้อไผก็ได้คือเก่าน่ะ
นี่ สร้างบ้านให้ไอ้ตัวนี้แหละครับนี่ตัวแรก
ใส่ ให้ตัวนั้นไง
<laughs> ตัวนี้หนาใหญ่แล้ว โอเคครับก็สรุปว่าพ่อกับแม่ให้ก็ได้ครับผม <laughs> ขอบคุณครับ สวัสดี